สามแต้ม ดูพี่โจ๊กไว้เซนเตอร์พี่โจ๊ก
ไอ้นี่ทีมชาติประเทศอะไรเนี่ย
อินเดีย
อินเดีย
เดียวกัน
เราได้อย่าพลิกดู โอเคเฮ้ยทำสมาธิ1 นาที แต่พี่หวังอยากได้3 แต้ม โอเค นึกถึงวิธีการ อย่าประมาทอย่ากลัว ก้าวเฮ้ยโมเมนตัมของทีมอ่ะ มันอยู่ที่นัดนี้ด้วยถ้าวันนี้ชนะโมเมนตัมจะเปลี่ยนเลยจะขึ้นไปข้างบนแล้วไปกับแพ้มันก็จะอาจจะไปอยู่ข้างล่างก็ได้เพราะข้างล่างเขาชนะมาข้างบนไม่หนีเรางั้นถ้าชนะโมเมนตัมทีมจะขึ้นไปข้างบน เฮ้ย3 แต้มวันนี้กูอยากได้3 แต้ม
แล้ว
โอเคไป
ในบ้านนะในบ้านนะเต็มที่นะทุกคนนะในบ้านนะ15 นาทีแรกหรือว่า10 นาทีแรกสมาธินะเล่นดีๆนะโอเคนะ1 2 3 4 7
ยูไนเต็ดได้ประตูที่1โดยผู้เล่นหมายเลข4ทางด้านโอกาน่า ฮาล์ฟไทม์ Phuket Andamanfc 0แหลมสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ด3 Phuket Andamanfc ได้ประตูที่1โดยผู้เล่นหมายเลข8ซอรี่ Phuket Andamanfc ได้ประตูที่ 2โดยผู้เล่นหมายเลข10เขามีนามว่านพนัสม่วงงาม เจ้าบ้านกลับมาแล้ว เจ้าบ้านกลับมาแล้ว ประตูที่3 phuketandamanfc ได้โดยผู้เล่นหมายเลข 99เขามีนามว่าสาโรจน์จิตสัญญา อันดามัน FC ได้ประตูที่ 4 ออกตัวนำเป็นครั้งแรกครับ ได้โดยผู้เล่นหมายเลข7เขามีนามว่ายอดวงอีเซ จบการแข่งขันครับที่สนามกีฬากลางสุรกุลแมตช์ที่ 4 ระหว่าง phuketandamanfc พบกับยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ด ฟูลไทม์นั้นสกอร์อยู่ที่ phuketandamanfc 4 ยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ด 3
บ้านของพวกเรา มันเป็นความฝันของพวกเรา ยากเย็นเท่าไรสู้ด้วยกัน เก่งมาจากไหนก็ไม่กลัวมาเลยถ้าใครคิดว่าชัวร์90 นาทีวัดที่ใจลุยให้โลกรู้ว่าพวกเราภูมิใจในฝันของพวกเรา Let's show the world who we are.